ครอบครัวสุขสันต์ได้ในวันนี้ คุณธรรมความดีใช้ประสาน สังคหะวัตถุสี่ในวงวาน ร่วมกิจการอย่างพร้อมพรักสามัคคี กตัญญูรู้คุณคนเก่าก่อน เคารพคำสั่งสอนรู้หน้าที่ อยู่อย่างไทยใช้ทางธรรมนำชีวี เสริมราศีพบสุขสันต์นิรันดร